ยังแจ่ม TALK กับพี่สารีอ๋องสมหวัง สภาองค์กรผู้บริโภค งานวิจัยที่สภาองค์กรของผู้บริโภคในเรื่องบำนาญแห่งชาติมีอะไรบ้าง
สภาองค์กรผู้บริโภคก็ ไปสนับสนุนนะคะแล้วก็ได้ ทำใน 2-3 เรื่องหนึ่งก็คือเรียกว่าการทำการเผยแพร่ให้เห็นถึงปัญหาของผู้สูงอายุที่อาจจะเรียกว่า เมื่อไม่มีความมั่นคงด้านเศรษฐกิจผู้สูงวัยนะคะกลุ่มที่2เนี่ยก็คงเป็น ปัญหาของระบบสวัสดิการของบ้านเรานะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถามมุมมองของคนกลุ่มต่างๆว่าคิดเห็นอย่างไรกับระบบบำนาญประชาชนนะคะก็ทำเป็นสื่อเผยแพร่และส่วนที่2เนี่ย ร่วมสนับสนุน ผ่านการทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งซึ่งดิฉันคิดว่าสำคัญมากก็คือ เรายังตั้งคำถามกันตลอดเวลานะคะว่าการทำบำนาญเนี่ยจะเอาเงินมาจากไหนซึ่ง สภาองค์กรผู้บริโภคได้ให้คณะเศรษฐศาสตร์จุฬานะคะทีมของอาจารย์ นพนันท์และคณะเนี่ยทำวิจัยว่าเงินเนี่ยควรจะมาจากไหนซึ่งดิฉันคิดว่าขณะนี้ งานวิจัยเนี่ยชัดเจนว่าเรามีเงินหรือมีแหล่งเงินที่พอจะหามาทำบำนาญประชาชนได้เพราะฉะนั้นคำถามนี้ ก็น่าจะสบายขึ้นหน่อยเพียงแต่ว่าจะสื่อสารอย่างไรที่ทำให้คน ได้รับรู้ร่วมกันนะคะประเด็นที่2เนี่ยซึ่งดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของงานวิจัยนี้ก็คือ นอกจากที่บอกว่าเงินจะมาจากไหนแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าสนใจมากเนี่ยก็คือว่า เมื่อถ้าเราทำบำนาญแห่งชาติเนี่ยระบบบำนาญประชาชนที่ทำใน เป็นการทั่วไปกับทุกคนเนี่ย การที่เราใช้เงิน 457,000 ล้านโดยประมาณเนี่ย จะทำให้มี GDP เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ในปีที่5เนี่ย เงิน 457,000 ล้านเนี่ยจะกลายเป็นเงิน 726,000 ล้าน นะคะซึ่งนั่นก็คือเรียกว่า GDP มันก็เพิ่มขึ้นโดยปริยายเทียบกับ 10,000 บาทดิจิทัลเนี่ยเรียนคิดว่าอันเนี้ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะคะนั่นคงเป็นประเด็นหนึ่งที่สภาองค์กรผู้บริโภคถามไปแล้ว
การขับเคลื่อนของสภาองค์กรผู้บริโภคมีบทบาทอย่างไร
ก็ขออนุญาตเรียนนะฮะว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยตามกฎหมายพระราชบัญญัติจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้เลยเนี่ยขณะนี้ก็คือ การทำตามมาตรา 14 ของพระราชบัญญัติจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภคที่ให้อำนาจสภาองค์กรผู้บริโภคดำเนินการ เสนอแนะนโยบายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งก็ต้องถือว่าเรื่องบำนาญประชาชนเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งที่สภาองค์กรผู้บริโภคเองมีบทบาทและเราก็สนับสนุนสมาชิกให้ทำงานเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่า อันเนี้ยการที่จะทำให้ผู้สูงอายุ มีหลักประกันด้านรายได้ในบั้นปลายของชีวิตเนี่ยก็ถือเป็นคุณภาพชีวิตที่สำคัญซึ่งเป็นพันธกิจของสภาองค์กรผู้บริโภคในฐานะที่ เราเป็นตัวแทนของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่า กฎหมายที่ เครือข่ายรัฐสวัสดิการหรือ WeFair หรือกลุ่มบำนาญประชาชนได้ยื่นไปกับประธานรัฐสภาแล้วก็รองประธานสภาในวันนั้นเนี่ย สภาองค์กรผู้บริโภคก็จะทำจดหมายถึงคณะรัฐมนตรีนะฮะเพื่อที่จะให้ พิจารณาเห็นชอบให้กฎหมายฉบับนี้เดินหน้าเนื่องจากเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินซึ่งอันนี้ก็อยู่ใน บทบาทที่สภาองค์กรผู้บริโภคสามารถทำได้เลยก็คือเรียกว่าขอสนับสนุนจากคณะรัฐมนตรีให้เดินหน้าพรบผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะที่แก้ไข ระบบบำนาญจากเบี้ยยังชีพเนี่ยเป็นระบบบำนาญถ้วนหน้าของประชาชนนะคะซึ่งอันนั้นก็คงเป็นประเด็นที่ จะสามารถทำได้เลยประเด็นที่สองเนี่ยเรียนคิดว่า จะทำอย่างไรนะฮะให้พรรคการเมืองเนี่ย มีบทบาทในการเสนอกฎหมายฉบับนี้เช่นเดียว ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่สภาองค์กรผู้บริโภค คงต้องหาความร่วมมือแล้วก็ทำไปถึงทุกพรรคการเมืองนะคะ ที่จะสนับสนุนกฎหมายฉบับนี้แล้วก็ ประเด็นสุดท้ายเรียนคิดว่าก็คงอาจจะต้อง อธิบายให้ชัดเจนมากขึ้นหรือคือเรียนคิดว่าถึงแม้ว่าขณะนี้คนจะเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แต่ว่า คำถามในส่วนต่างๆที่จะต้องอธิบายเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นต้องทำงานแล้วก็จะทำอย่างไรให้เห็นว่า 470,000 ล้านเนี่ยตัวเลขที่มีโดยประมาณเนี่ย จะมาจากส่วนไหนอย่างไรแล้วก็ มีทางเลือกแบบไหนบ้างอย่างไรนะฮะซึ่งเรียนคิดว่าอันนี้อาจจะต้องทำข้อมูลให้เกิดความชัดเจนเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการสนับสนุนให้เกิดระบบบำนาญพื้นฐานแห่งชาติจริงๆนะ
บำนาญแห่งชาติกับการลดความเหลื่อมล้ำ
ชัดเจนนะคะว่าเวลาเราให้เฉพาะบางกลุ่มเนี่ย มันทำให้คนยิ่งจนเนี่ย ยิ่งเข้าไม่ถึงนะคะซึ่งชัดเจนมากจาก การที่รัฐมีระบบสนับสนุนต่างๆที่ไม่ได้เป็นการทั่วไปเนี่ย ทำให้คน เรียกว่ามีคนตกหล่นอย่างเช่นขณะนี้เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเราพบว่ามีคนตกหล่นเกิน 50% ประมาณอยู่ที่ประมาณ 57% นะคะแล้วก็ มีการรั่วไหลมากกว่า 11% นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำเนี่ย ระบบที่เป็นแบบระบบทั่วไปหรือให้ทุกคนทั่วหน้าเนี่ย จะช่วยทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ย ที่มันถ่างกว้างมากเนี่ยมันลงนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนยังคิดว่าการที่เราเสนอเรื่องระบบ หลักประกันทั่วหน้าหลักประกันด้านรายได้ทั่วหน้าเนี่ยมันจะทำให้ไม่ทิ้งใครไว้เลยเพราะฉะนั้นทำให้ทุกคนเข้าถึงจริงๆแทนที่แม้กระทั่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ500บาทค่า ต่างๆเนี่ยนะฮะหรือขณะนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยเนี่ยก็ยังมีคนตกหล่นเรียกว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น นั่นก็ว่าคนที่จนจริงๆอาจจะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอันนี้คงเป็นเหตุผลที่สำคัญว่าระบบบำนาญพื้นฐานแห่งชาติเนี่ยหรือ ที่เราแก้พรบผู้สูงอายุเนี่ยควรจะให้กับทุกคนเพื่อ ลด อุปสรรคในเรื่องเหล่านี้นะคะ
ถ้าจะทำบำนาญแห่งชาติต้องทำอย่างไร
ทาง ชุดงานวิจัยเนี่ยก็พูดถึงการ ขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มเหมือนกันนะฮะซึ่งเราก็คิดว่าอันเนี้ยจริงๆควรจะ เป็นช้อยหนึ่งถ้าคือนั่นหมายถึงว่าหาแหล่งเงินเพิ่มแต่ก็ ตรงกันนะฮะว่าเงินก้อนนี้ควรจะเอาไปใช้ในระบบ งบประมาณปกติควรจะเอียร์มาร์กไว้ทำสำหรับระบบบำนาญประชาชนนั่นเป็นประเด็น สำคัญนะคะแล้วก็ไม่ควรจะขึ้นทีเดียว 3% ควรจะขึ้น 1% ในแต่ละปีนะฮะซึ่งอันนี้ก็คงเป็นประเด็นสำคัญประเด็นที่2เนี่ยเน้นคิดว่าถ้าเป็นข้อเสนอของสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเราอยากเห็นการ จัดลำดับการใช้งบประมาณแผ่นดิน นะคะซึ่งแต่ว่าในงานวิจัยอาจจะไม่ได้พูดเยอะแต่งานวิจัยเนี่ยจะพูดถึงว่าถ้าเราเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งก็ตรงกันนะฮะประมาณแสนล้านนะฮะถ้า 3% ก็ 300,000 ล้านจริงๆเราหาเงินอีกประมาณ 170,000 ล้านซึ่งใน 170,000 ล้านเนี่ยเอา 70,000 ล้านเนี่ยเน้นคิดว่าก็คือระบบ สนับสนุนผู้สูงอายุเดิมของเราซึ่งประมาณ 60,000 กว่าล้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็หาอีกแสนล้านเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าแสนล้านเนี่ยเรียนคิดว่าข้อเสนอของงานวิจัยเนี่ยก็เสนอให้เอาภาษีสรรพสามิตนะฮะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องภาษีสุรายาสูบไหมภาษีความหวานไหมซึ่งภาษีความหวานต้องบอกว่าขณะนี้ เราเก็บเฉพาะ อาจจะอยู่ในระบบแต่สามารถขยายฐานภาษีไปได้อีกอย่างเช่นเครื่องดื่มชงสดอย่าง Starbucks Amazon ต่างๆซึ่งมีสาขามากมายแทบจะทุก
อืม
เรียกว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยนะฮะ
หัวมุมถนนอือฮึค่ะ
ขนมสำเร็จรูปขนมปรุงสดที่ ใช้ความหวานซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าจะได้ในระดับแสนล้านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ภาษีความเค็มเราจะเอาไหมภาษีเครื่องใช้ไฟฟ้านำเข้าซึ่งนี้เรายกเว้นภาษีถูกไหมฮะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ
อือฮึ
FTA ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะซึ่ง ภาษีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย 200,000 ล้านอันนี้เราก็ได้อีก 25,000 ล้านนะคะแล้วก็ ในส่วนของ BOI ซึ่งอันนี้ก็คงตรงกันในส่วนที่ จะ ไปสนับสนุนในข้างหน้าเนี่ยก็ประมาณ 70,000 ล้านต่อปี นะคะถ้าเรายกเลิกเนี่ยอันนี้เราก็ได้เลย 70,000 ล้านเพราะฉะนั้นหรือสลากกินแบ่ง จริงๆสลากกินแบ่งเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นเงินคนจนมากไปไหมแต่แน่นอนยังไงเราก็มีการซื้อสลากกันเพราะฉะนั้นมันควรจะมีสลากในการทำเรื่องนี้เป็นการเฉพาะไหมนะคะ
อือฮึ
แล้วก็กสทช.ซึ่งกสทช.เนี่ยอย่างน้อย เรียนคิดว่ามีเงิน กองทุนยูโซ่ก้อนหนึ่งแล้วก็ที่อาจจะไม่ได้เห็นประสิทธิภาพในการทำงานซึ่งมันควรจะ
อือฮึ
จัดการในเรื่องของการปรับงบประมาณในส่วนนี้หรือแม้กระทั่งเงินของกสทช.เองที่ อาจจะได้มาแบบล่ำซำซึ่งควรจะมีระบบในการทำแผนงบประมาณที่ชัดเจนก็อาจจะทำให้เรามีเงินในส่วนของกสทช.เงินของเหมืองแร่ซึ่งอันนี้ก็อาจจะตรงกันนะฮะสัมปทานปิโตรเลียมซึ่งเรา
อืม
ได้ในลักษณะที่ไม่ได้มีส่วนแบ่งรายได้นะคะซึ่งเราควรจะมีระบบสัมปทานที่เรียกว่า จัดแบ่งผลประโยชน์นะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะทำให้เรามีเงิน เพิ่มขึ้นมาในส่วนของปิโตรเลียมนะคะ จริงๆข้อเสนอของอาจารย์ยังมีเรื่อง จะร่วมมือกับกองทุนการออมแห่งชาติอย่างไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าอันเนี้ย ถ้าดูแล้วเนี่ย ความเป็นไปได้ในเรื่องของงบประมาณเนี่ยมี แล้วก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยก็มั่นใจว่า อย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะมีเงินเพียงพอในการทำระบบบำนาญพื้นฐานแห่งชาติซึ่งเรียนคิดว่า คือเราลองคิดถึงผู้สูงอายุนะฮะที่
อือฮึ
ไม่มีงานทำแล้วก็อาจจะไม่ได้มีเงินเก็บคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความยากลำบากมากทีเดียวเรียกว่าเขาป่วยไม่ได้เลยหรือเขา หยุดงานไม่ได้เลยทั้งที่เขาควรจะทำงานเป็นงานอดิเรกได้แล้วคือเรียกว่า อยากไปทำก็ทำอยากไปทำเพราะอยากเจอเพื่อนอยากทำเพราะอยาก
อือฮึ
เรียกว่าเป็นเหมือนกับการพักผ่อนน่ะ แต่ว่าขณะนี้คนผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งไม่ทำงาน ไม่มีเงินใช้อยู่ไม่ได้เลยซึ่งเรียนคิดว่าอันนี้มันก็เป็น ภาระที่หนักหนาสำหรับผู้สูงอายุเกินไปในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นเขาควรจะมีหลักประกันด้านรายได้เมื่อเขาสูงวัย แล้วก็จำนวนที่เพียงพอแล้วก็มันก็ทำให้เกิดการใช้จ่ายของผู้สูงอายุทำให้เกิดการหมุนเวียนของ เงินในประเทศซึ่งก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจในประเทศก็ดีขึ้นจากการทำเรื่องนี้ด้วยเนี่ยที่ว่าอันเนี้ยก็ น่าจะดำเนินการซึ่ง สิ่งเหล่านี้ค่ะเรียนคิดว่ามันต้องพูดคุยกันให้มากขึ้นว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้เพราะหลายคนก็บอกว่าจะไปเอาเงินมาจากไหนโดยไม่สนใจอะไรเลยแล้วก็อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะคะค่ะ
นโยบายทางการเมืองกับบำนาญแห่งชาติ
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าเรามีโอกาสตรวจสอบนโยบายพรรคการเมืองเรื่องนี้นะฮะซึ่งพบว่า พรรคที่มีนโยบายชัดเจน เลยก่อนนะฮะก็คือพรรคก้าวไกลนะฮะ ซึ่งก้าวไกลบอกว่า60ปีขึ้นไป ทุกคนได้รับภายใน70พรรคประชาชาตินี่หมายถึงว่าเบี้ยยังชีพ 3,000 บาทเหมือนกันนะฮะ
อืมค่ะ
60 ปีขึ้นไปได้รับทุกคนนะฮะพรรคประชาชาติพูดไว้แบบนั้นประชาธิปไตยใหม่ 3,000 บาท อายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับสัปดาห์ละ 750 บาทเสรีรวมไทย 3,000 อายุ 65 ปีขึ้นไปนะคะถ้ามีสิทธิ์อย่างอื่นอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้อย่างเช่นมี เรียกว่ามีสวัสดิการของรัฐนะฮะเป็นสวัสดิการข้าราชการ รวมไทยสร้างชาติ 1,000 บาท 60 ปีขึ้นไปคือเรียกว่าเพิ่มจาก 600 700 เป็น 1,000 นะฮะแล้วก็ไทยสร้างไทยก็ 3,000 บาทนะฮะแต่ว่าอันนี้ ก็มีเฉพาะผู้ที่ มีรายได้ไม่ถึงเส้นเกณฑ์ความยากจนก็คือให้เฉพาะบางกลุ่มนะคะ ชาติไทยพัฒนา อายุ 60 ปีขึ้นไปแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ให้ทุกคนมีหลักเกณฑ์การให้เหมือนกันพลังประชารัฐเนี่ย ต้องถือว่ามีตัวเลขสูงสุดนะฮะ 3,000 ถึง 5,000 บาท 60 ปีเนี่ยได้ 3,000 70 ปีได้ 4,000 80 ปีขึ้นไปได้ 5,000 บาทนะฮะ ไทยศรีวิไลได้ 5,000 บาทภูมิใจไทยบอกว่า จะให้ประกันชีวิตผู้สูงอายุ 100,000 บาทหรือกู้ได้ 20,000 บาท ประชาธิปัตย์ให้ชมรมผู้สูงอายุชมรมละ 30,000 บาทชาติพัฒนากล้า ให้งบทำอารยสถาปัตย์คือหมายถึงว่าดูแลการ เป็นอยู่ของผู้สูงอายุนะฮะ 50,000 บาทต่อครัวเรือนแล้วก็จ้างงานผู้สูงอายุอันนี้ก็เป็นตัวเลข ของ 12 พรรคการเมืองที่อาจจะเกี่ยวข้องกับบำนาญถ้วนหน้าบางพรรคบางเรื่องอาจจะไม่ตรงซะทีเดียวแต่ก็เป็นอย่างเช่นก็ต้องถือว่าเป็นสวัสดิการของผู้สูงอายุนะฮะอย่างเช่นของพรรคกล้าที่ทำอารยสถาปัตย์หรือจ้างงานของผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเห็นนะฮะว่าไม่มีชื่อพรรคเพื่อไทย แต่เรียนคิดว่าจริงๆพรรคเพื่อไทยก็ต้องถือว่ามีความกล้าหาญหรือเจตจำนงอย่างเช่นที่อาจารย์ธิปกรได้พูดเรื่องระบบสวัสดิการ
อืม
ระบบ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนั้นหลายคนก็ตั้งคำถามเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ท้าทายนะฮะว่า เราจะเห็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้เห็นผลในวันนี้อย่างเช่นแม้กระทั่งที่เดนพูดเรื่อง GDP เนี่ยก็ อีก5ปีข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้น แน่นอนธรรมชาติของพรรคการเมืองอยากเห็นอะไรที่เร็ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณ นิติรัตน์พูดก็อาจจะสำคัญถ้าเกิดว่าอันเนี้ยรัฐบาลก็อาจจะเริ่มเพิ่มจาก600 700 800เป็น 1,500 บาทนะเดนอาจจะ เห็นตัวเลขที่ 1,500 บาทมากกว่า 1,200 บาทเพราะเดนคิดว่าเพิ่มอีก700 บาทเนี่ยมันแทบจะ ใช้เงินจากงบประมาณได้เลย แล้วก็ไปจัดปรับนิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย 1,500 บาทเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็อย่างน้อยก็ทำให้เห็นถึง เจตจำนงแล้วก็แน่นอนฮะว่าประชาชนก็สนับสนุนว่าถ้าคุณเก็บอีกเวทอีก 1% เนี่ยก็ทำได้เลย 100,000 ล้านนะฮะเพราะฉะนั้น คือต้องเรียนว่าเวลาเราทำเรื่องบำนาญเนี่ยเมื่อผู้สูงอายุมีหลักประกันด้านรายได้เนี่ยเวลาเกิดโรคอุบัติใหม่เนี่ย รัฐบาลไม่ต้องจ่าย 5,000 บาท 3,000 บาทต่อคน
อืม
คือเรียกว่ารายได้พวกนั้นเนี่ยมัน แทบจะไม่มีความจำเป็นเลยถ้าทุกคนมีระบบหลักประกันนะฮะ ด้านรายได้เนี่ยอย่างเช่นลูกที่ตกงานเนี่ยก็อาจจะไปอยู่กับพ่อแม่ได้เลย คือมันเป็นเรียกว่าเป็นโครงสร้าง หลักประกันทางสังคมที่ดีของครอบครัวเพราะว่าถ้าพ่อแม่สองคนเป็นผู้สูงอายุลูกตกงานจากโควิดลูกเกิดอุบัติเหตุโรคใหม่ขึ้นมาอีกซึ่งเราก็ไม่ทราบเลยนะฮะไอ้โรคเดือดทั้งหลายเนี่ยภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง หลักประกันด้านรายได้ของเกษตรกรต่างๆซึ่งเราก็ทำได้ยากขึ้นเนี่ยถ้าเรามีเรื่องนี้นะฮะหลักประกันด้าน เศรษฐกิจของผู้สูงอายุเนี่ยเรียนคิดว่ามันจะช่วยบรรเทา ความเดือดร้อนของครอบครัวที่ยากจน นะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์มากแล้วก็ เราก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าขณะนี้มันน้อยเกินไปที่อาจจะไม่ใช่เรียกว่าเป็นสวัสดิการแต่เป็นเรียกเบี้ยยังชีพเนี่ยที่มันน้อยเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้น คิดว่าถ้ามันขยับไปได้ทำได้เลยเนี่ย ก็จะทำให้ผู้สูงอายุ อย่างน้อยก็ สามารถอยู่ได้และอาจจะเป็นที่พึ่งของลูกถ้าเกิดว่าลูกตกงานอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น ทิศทางที่จะป้องกันปัญหาในอนาคตที่เราไม่ต้องไปเที่ยววิ่งหาเงิน หรือไปกู้เงินเมื่อเกิดโรคอุบัติใหม่ก็ดีหรือเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรก็ดีที่เกิดขึ้นกับ ประชาชนนะคะมันก็สามารถเป็นหลักประกันด้านเศรษฐกิจให้กับแต่ละครอบครัวได้ค่ะ